สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับ พี่ปวง
สวัสดีครับ
คือโทรนำขอจะเช้าฮะ
เอาโทรนำแต่เช้าตัวอยากให้ไปแต่เช้าเนาะข่อยคั่นส้มปลาแล้วก็ไปเด้
เจ๊ยังนี่
คั่นปลาต้ม
อืม เนี่ย
ผู้เรียนกับโทรนำ รถจะจอดใส่
ข้างหน้าแหละปลาส้มครับ ปลาส้มสุดใหญ่ปวงครับปลานี่ปลาได้เมื่อวานนี่
แม่นอันบ่ตาย
อืม
พุ่น
ตายตัวนี่
บ่มันสิเรียกออกอยู่อันไหนมันตาย
ใช้ซุ่มบ่ตายเหรอ
อยู่ในตู้เย็นพุ่น
อืมได้หลายเติมมันบ่
หลายอยู่
อันนี้คือบ้านยายปวงบ้านสะอาดสะอาดขนาดเลย ปาดนี่บ่ สุดยอด ตู้เย็นเจ้าเองบ่เหนียวยาย
แม่น
โอ้ก็อยู่พออยู่แล้วเนาะผู้เดียว เจ้านอนไสสั่น
ก็นอนอยู่ที่นอนตัว
อืม นะครับ
แต่เคยนอนใส่
<laughs> ถามแปลกเนาะ
ให้นอนทั้งคืนบ่
กองเขา ไปเฮาสิไปไกลบ่นี่
เบิ่งกุยไหม
เลยโกเลยบะเลยโกสุมไปแม่นบ่
แม่น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกไปพูนอยู่ซ้ายอยู่ขวามือแน่เนาะเข้าไป
อืม
ทางสะดวกบ่
โอ้ยมันเป็นทางลาดยาง
อืม
เป็น แล่นไปน้ำเขื่อนบึงกุยเลย
อ่ะมื้อแลงเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้อง ปูลูกเราไปไสแล้วอะ
หน้าบ้านบ่แม่นติ
บ่ละยืมมอไซค์เขาเจ้าไปแล้ว
เอา
วันนี้เราจะเดินทางไป ตกปลานะครับคือว่าม่วนแท้เมื่อวาน
ม่วนม่วนม่วน
มื้อนี้คนสิหลายบ่ยายปวง
หลายซุมื้อ
อืม ปานเมื่อคืนฝนตกแรงอยู่เดะ
ตกอยู่ไส
เอาอยู่หอข้อยเด้
เอาอยู่นี่คือบ่มีหยัง
พู้นมึงเนี่ยมันดินเปียกอยู่เจ้าบ่ตื่นเนาะ มึงนี่
ตกจักทุ่ม
โอ้ ช่วงตีนี่ล่ะ ตีหนึ่งตีสองนี่มั้ง
เดี๋ยวจัดโลดกันฮอดพุ่น
<laughs>
ข่อยนอน6 ทุ่มครึ่งแหม
บ่ นอนดึกคือกันเนาะ
นอนเบิ่งหนังบักหลี่หลิงเจียอยู่
อืมเบิ่งในโทรศัพท์นั่นบ่
เออ
ข้อยเพิ่นบ่เบิ่งจักเทื่อหนังในโทรศัพท์ข้อยว่ามันเบิ่งบ่ม่วน มันจอน้อย ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวอยู่บ้านยายปวง หมูทอด ไส้กรอกหมู ห้องท้องพี่น้อง มากินข้าว
กินเอาคือว่าเยไปกินน้ำโม
ผมกิน
ไปทางไหนอ่ะ
อยู่หลังบ้าน กินแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทาง อิ่มแล้วพี่น้อง เอาไปกินต่อ
ก็ได้อันนั้นมา
มันก็จะได้ตัวใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่ซ้ำใดของเจ้าของใหญ่ซ้ำนี่บ่
เออเนี่ยนะครับ
เถียงเอาปลากันนะครับพี่น้อง
บ่คันตัวน้อยก็บ่อยาก
ปลาสมมันต้องตัวใหญ่ๆตัว
เออ
ปิ้งทอดแซ่บว่าซั่น
เอออันนี้
อันนี้ต้มป่นครับนี่
ได้ปลาบ้าน
ต้มป่นครับ
นี่ส่งให้เขา
ปลายังเกาะ
ปลาว่าน อันเอาปลาขอยกสะดุ้งได้แหมมาคั้นให้ก่อนไปขายให้คนก็มาเงินคักแท้
ปวดนี่การใช้ไปเปิดช่องฟิตเบิ่งดู
พุ่นบักหลายหนึ่งช่องเฟซในช่องเฟซพุ่น
กาซ้ำแล้วเนาะมีแต่ปลาอีกุมีกำเนาะอันละเมืองอันปลาแต่ถ้าเพี้ยนเอาของข่อยไปคั้นส้มให้เพิ่น
แต่ว่าปลาตะเพียนแซ่บได้ผสม
เฮ้ยคือบ่คั้นส้มปลาเค็ง
แกงกูอีกแล้ว
ซุ่มมื้อหนึงเขาจะว่าออกมาเจ้าของมันมาเฮ็ดเงินปลาเงียบๆๆ
อันนี้สิได้กินบ่ต้มป่นนี่
จาก
จังเด้ตัวเมียนี่แก๊สแหม่
นั่น
นี่มาถากกูจังไดมันเห็นจ้า
เก็ดก็บ่มีแม่หมดเมื่อคืน่นี่
นี กูก็นึ่งข้าวสุกอยู่นั่นน่ะ ข้าวเจ้ากูก็อุ่นแล้วกูก็หุงแล้ว
อืม
อู้ปลาบอกอันน่ะ
ซุปปลาอยู่ในตู้เย็น
พี่ปลาตะเพียนมีแต่ตัวน้อยๆอยู่นี่โอ้ตัวใหญ่
เฮ็ดจังไดเปิดเปิดเปิด
เปิดรถ
เอาแก๊สใหญ่คือบ่เปิด
โอ้เขาเฮ็ด
มันเบิด เปิดขึ้นมาแม่บ่หมุนตัวนี้ขึ้นมาก่อนมาหาเจ้าของพี่ แม่นบ่ล่ะ เออเปิด
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย้านเนาะ
มันสิมาย่านนี่
เจ้าแม่ เพราะว่าบ่ได้ว่าเข็ดนี่ล่ะ
ปากดี
เหยียบเอาห่ะ
เออเหยียบเอา ก็ได้เอาอันเข่าก็อยากทอดแบบว่ามีเข่ามันพองน้ำมันนะ
อืม
แล้วเอาเข่าใส่ โต๊ะคำมากเลยยังเป็นสมตอนเลยแหม
<laughs> เออแปลงน้ำปลากับเขามันอีนี่เข้ากัน นะครับพี่น้อง ต้มปลานะครับ ต้มปลาแล้วก็ก้อยปลานะครับ ตอนนี้ยายปวงเรากินข้าวอยู่นะครับ ยายปวง กินข้าวแม่นบ่
จะสิตอบ
<laughs> ยายปวงเรากินข้าวอยู่ห้องน้ำนะครับ
นี่ข้อยอยากได้รุ่นนี้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม แม่อสมกำลังคั้นปลาส้มครับ เมื่อกี้ยายป่วงคั้นนะครับยายป่วง ไปธุระด่วนครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ออกเดินทางกลับพระมหานคร เดินทางกลับพระมหานคร อันนี้คอยว่าบ่ได้ต้มป่นดอกนี่
เอ้า น้ำมันเป็นร้อนแล้วตินั่นน่ะ
ฮอดแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาควาใส่ลงมันกดรุนดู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 
ฮะ
ท่านไหนปลาควาท่านไหนเหมาะอยู่
คือบ่เหมาะซั่น
เหมาะไอ้เนี่ย
โอ้ยกูบ่ขาเด้ ยายป่วงออกมาเถาะ โอ้บ่ ไม่เอาวันนี้วันพระ
โอ้ยพระใช่ดอก
ควรหลงเด้
เป็นบ้า
ควรหลงวันพระ สิต้มอยู่บ่นี่คือลาบปลา ป่นเอ้ย ที่นี่ปลาอยู่นี่ บ่ถูกสูตรเพิ่นสิว่าจะปลูกได้เห็ดเพิ่นสิว่าล่ะเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปลาส้มเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ส่งไปทางไหนในยายปวงนี่
กรุงเทพ
กรุงเทพเพิ่นบ่สิส่งมื้อใดนี่
ส่งมื้อนี้แล้ว
เอาคันแล้วก็สิไปส่งเลยแม่นบ่
แม่นส่งเคอรี่
อ๋อ
แต่มันสมไปน้ำหัน
ให้มันไปเป็นน้ำเขาแหม ไม่ว่าให้เป็นน้ำเฮาแล้วไปส่งเขาบ่แม่นเด้
แม่นโอ้มันก็สิเป็นอันลายต่างเนาะ อ๋อ ถ้ากินเด้อพี่น้องอยู่ทางกรุงเทพ หลายเจ้าบ่
หลาย
อันนี้เฉพาะปลาตึกสะดุ้งบ่นี่
แม่น
ปลาเอ้าคือสิตึกได้ตัวใหญ่แท้
เอ้ามันก็เข้ามันก็บ่ได้ว่าเรียกเอาเด้เรียกเขาเด้
ข้อยเห็นเขามีแต่
มันเอาใส่ตู้ไว้นี่
ตัวน้อยๆดอกสะดุ้งนะ
หมู่นี่ บ่ต้องต้มหรอกกินอันนั้นแล้วก็ ลาบปลามาขั่วเอา เขาสุกแล้วหรอปะ
ทุกใส่ดอก
แม่นบ่ เออเอานี่ใส่จานไปใส่อันตู้ไว้ ปลาคอน่ะเหมาะโอ้บ่เหมาะก็เอาไว้ในหั้นคือเขา
สองเฒ่าโอนอัวแต่เช้านะครับ ข้อยยังว่าข้อยอิ่มแล้วเด้อข้อยกินนั่นกับไส้กรอก
กินแก้ตัว
เอ้า เบาหวาน ปานนั้นมันโทรไปหาเรา กำลังส่ายข้าวนี่มากินข้าวแล้วก็ไป
เอาใส่อีหลีนั่นนี่ห่วย
กำลังกินมาแล้วก็ไปเพิ่นว่า
แต่ขั้นนี้เราก็ไปได้ไหม
บ่ คูดเจอกันครับพี่น้องอยู่พู้นล่ะ คุณแม่อสมทานข้าวแล้วแม่นบ่นี่
อืมกำลังสิขัวปลานี่
อ๋อ เอาบ่กินดิบติ
เออฮ้อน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 
โอ้
กินดิบเป็นบางอย่างค่ะ
โอ
เฮ็ดแต่คน้
กินดิบเป็น <laughs> ห่าแดกดาก
ปลาอิหยังบุ
ปลามุนนี่ล่ะเนี่ยมุนนี่ล่ะ ปลาอันเดียวกัน
ผิดกรรมได้เฮ้ย
พริกกับบุญไม่ลมอ่อนนี่
เออ
เพราะว่าคันผิดกับบุญดีๆนะไปตัดออกมดลูกน่ะ บ่มีมดลูกเด้ผิดกับบุญ
หือ
พูดเด่น
ขันบ่ขัวขันบ่โทรมา
เปิดลำโพงนำ
ตอนนี้สั่งกิโลแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งนะครับ ป่วงตีนเปิ่มปลาส้มนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ ยกเว้นตัวเองนะ
ตัวเองขายไม่ขาดค่ะก็เลยไม่ขาย
ขายไม่ออกนะครับ ขายไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะส่งกทมนะครับ
อุ้ยขาด
อ๋อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็บ่เป็นหยัง พอมันติดอยู่แล้วนี่
โอ้มันสิฟิวออกแล้วมันสิบูดเด้
บ่ฟิวนี่มันติดไปเลย
บ่ ได้สองถุงแล้วครับพี่น้อง ทันสมัยเนาะซุมื้อนี้เนาะ
อืม
แต่กี้น่ะโอ้แพ็กจนว่าได้จุดเทียนเด้ จุดเทียนแล้วก็ พับๆแล้วก็ลนเอาเทียนลน สมัยแต่ก่อน
อันนี้จะเป็นไซส์
ใช้
คะกันนะคะ
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอยู่ที่อยู่ไสเกาะ
ที่บึงกุย
บึงกุยนะครับอีกสักครู่นะครับ เสร็จนี้เราก็ไปเลยใช่ไหมนี่
จ้า
นั่นก็โทรมาตามแล้ว โอ้ตัวนั้นคือน้อยแท้
เอาคะเนาะนี่ดิ
ใครสนใจสั่งได้เลยนะครับ โลละเท่าไหร่ยายป่วง
โลละ250 บาทพร้อมส่งค่ะ
250 บาทพร้อมส่งนะครับผม โลละ
เปรี้ยวฟิช
อันนี้มีตัวน้อยๆตัวใหญ่ใส่แหน่
เอามันพันในเบิดใส่มันอยู่
สดๆนะครับปลาส้มสดๆจากยายป่วงนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับผม
เอามันเบิดเวลาสิ
อยู่ดี อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับผมหมดเวลาแล้วไปพ้อกันคลิปหน้ายายป่วงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ